ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี ทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับที่อยู่ในวันนี้นะครับ วันนี้ก็เปิดตัวโครงการใหม่นะครับ เราจะ นำโครงการนี้นะครับเป็นการสร้างระบบโซลาร์เซลล์ บนหลังคานะครับ สร้างไฟฟ้าใช้เองนะครับ หรือ นำโซลาร์เซลล์ไปใช้งานนะครับนำ ทำระบบไฟฟ้าใช้งานเองนะครับ โครงการนี้ก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มาสักพักแล้วนะครับแต่สำหรับตอนนี้ก็คืออยากจะ แชร์ อยากจะให้รู้เป็นที่ วงกว้างกันมากขึ้นในการนำระบบโซลาร์เซลล์ไปใช้งานนะครับ การที่ว่า จะสร้าง ระบบโซลาร์เซลล์ใช้งานเองต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ มันทำได้ตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดใหญ่ นะครับ สามารถ สอบถามทางทีมงานเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะทำใช้งานเองนะครับ ในโครงการนี้นะก็คือเราอยากจะให้มี นะครับโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านนะครับ ที่ เป็นวงกว้างการใช้งาน นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าทำไมเราต้องติดระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อที่จะ นำมาใช้งานนะครับ โอเค ก็คือเป็นการนำพลังงานสะอาด พลังงานแสงอาทิตย์มาใช้นะครับ ก็คือแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถนำไป ติดตั้งได้ทุกที่นะครับ ที่เรา จะต้องการใช้งานนะครับ สามารถที่ ผลิตไฟฟ้าได้ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ระบบนี้ที่สำคัญนะครับ สามารถติดตั้งได้ด้วยตนเอง กรณีขนาดเล็กนะครับ อันนี้ก็คือเราสนับสนุนให้ติดตั้งได้ด้วยตนเองเพราะมีคู่มือนะครับ สามารถนำไปติดตั้ง ได้ด้วยตนเองบนหลังคาเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้งานอยู่แล้วก็น่าจะรู้ว่า การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับสำหรับแผงเดียว2แผงมีคู่มือสำหรับให้ ไปติดตั้งเองนะครับ สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ ก็ทำไมว่าเราต้องสร้าง ระบบที่ว่าเราจะทำ สร้างโซลาร์เซลล์สร้างไฟฟ้าใช้เองก็คือเป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่ว่าเป็นระบบ off-grid นะครับมีแบตเตอรี่สามารถติดตั้งได้ทุกสถานที่นะครับ เราจะสามารถขยายเขตเพื่อที่จะใช้ไฟฟ้าได้นะครับ อย่างเช่นบ้านอยู่ไกลนะครับก็หรือพื้นที่สวนพื้นที่ป่า ที่เราต้องการจะใช้ไฟฟ้า สามารถนำระบบโซลาร์เซลล์แบบ off-grid นะครับไปใช้งานทำการติดตั้งได้ ด้วยตัวของท่านเองนะครับหรือต้องการขยายเขตนะครับ ที่จะ ใช้ไฟฟ้านะครับเราสามารถสำรวจสังเกต เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต้องการจะใช้งานนะครับว่าเรา ต้องการจะใช้อะไรบ้างนะครับวันนี้ก็ มาเริ่มด้วยกันสำหรับการใช้งาน ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็คือสามารถเริ่มได้กับ Sunergy โซลาร์เซลล์นะครับที่จะ support อุปกรณ์นะครับ support ข้อมูล support เรื่องเทคนิคสำหรับ ท่านที่จะออกแบบใช้งานหรือท่านที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้งานยังไงแต่รู้ว่าต้องใช้ไฟฟ้าต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือ list มาแล้วก็ให้กับทีมงานของเราที่จะออกแบบให้ท่าน ได้ นำระบบโซลาร์เซลล์ไปใช้งานนะครับก็คือ Sunergy ทำอะไรในตรงนี้นะครับ Sunergy ก็คือจะคัดสรร อุปกรณ์นะครับโซลาร์เซลล์ที่มีคุณภาพมา ใช้งานในระบบ มาเสิร์ฟให้กับท่าน ที่ต้องการใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็คือท่านเพียงแค่นำความต้องการว่าจะใช้อะไรบ้างต้องการขยายเขตไฟฟ้าจะมีอย่างเช่นมีทีวีวิทยุตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องซักผ้าหรือมี หลอดไฟกี่หลอดมีปั๊มน้ำไหมในการที่ว่าเราต้องการจะขยายไปใช้งานนะครับ Sunergy ก็ส่งอุปกรณ์นะครับเราจะจัดส่งให้ไปถึงบ้านทั่วประเทศนะครับพร้อมให้บริการ ด้านเทคนิคก่อนและหลังการขายหมายถึงก่อนออกแบบและหลัง จากการติดตั้งเมื่อติดตั้งไปแล้วหรือท่านที่ว่าติดตั้งเอง ที่ ติด ปัญหาระหว่างการติดตั้งนะครับหรือการตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับเราก็จะสนับสนุนข้อมูลด้านเทคนิคให้ สามารถติดตั้งได้ด้วยตนเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นการลดค่าใช้จ่าย แล้วก็เป็นการได้ฝึกการใช้งานนะครับ แบบนี้ก็คือเหมาะสำหรับท่านที่จะนำไปติดตั้งเองหรือว่าช่างที่ต้องการ ระบบโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งนะครับหรือสำหรับน้องๆที่อยากจะฝึกหรือที่บ้านอยากจะฝึกอยากจะทำระบบโซลาร์เซลล์นะครับมาเพื่อที่จะ ใช้งานเองนะครับ มาที่จะนำระบบโซลาร์เซลล์มาใช้นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าระบบโซลาร์เซลล์ที่ว่าเราจะทำใช้งานเองเนี่ยเรา มันทำงานยังไงต้องมีอุปกรณ์ส่วนประกอบอะไรบ้างสำหรับท่านที่ทำเองนะครับหรือน้องๆหรือสำหรับเยาวชนที่ก็ต้องการจะฝึกนะครับเดี๋ยวนี้ก็คือมีหลาย คนหลายที่นะครับที่ส่งน้องๆที่ทำโครงการที่เข้ามาฝึกการ ออกแบบติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์กับ ที่ซันเนยีนะครับเรายินดีทำให้นะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่เข้ามาที่จะ นำระบบโซลาร์เซลล์ไปใช้งานที่น้องๆสำหรับไปทำโครงการเริ่มได้ตั้งแต่เยาวชนกันเลยนะครับที่จะนำระบบโซลาร์เซลล์ไปใช้งานเพื่อออกแบบ ติดตั้งนะครับเป็นรู้จักอุปกรณ์นะครับ บางกลุ่มก็มีผู้ปกครองมาด้วยครับมาร่วมเรียนมาร่วมศึกษาเรียนรู้ด้วยกับน้องๆเยาวชน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งสำหรับ ผู้ปกครองนะครับหรือว่าที่ต้องการจะนำระบบโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งนะครับหรือสำหรับเป็นกลุ่มลูกค้าที่เข้ามานำระบบโซลาร์เซลล์ ไปใช้งานนะครับมาศึกษาความรู้ก็คือปรึกษาว่าจะใช้งานยังไงต้องการมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันอุปกรณ์ ตัวแรกนะครับที่ต้องมีก็คือ แผงโซลาร์เซลล์นะครับตามขนาดตรงนี้เล็กใหญ่ นะครับออกแบบกันตามต้องการเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีสำหรับ โปรโมชั่นได้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับมา สำหรับท่านที่อยากจะนำไปติดตั้งเองใช้งานเองกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเริ่มต้นด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็คือแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็คือรับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ มาผ่านตัว charger นะครับ ผ่าน solar charger charge controller นะครับตัวนี้ก็คือเพื่อควบคุมการประจุ กระแสไฟฟ้าลงไปสู่ที่แบตเตอรี่นะครับเพื่อเก็บ ลงแบตเตอรี่แบตเตอรี่เปรียบเสมือนถังเก็บน้ำของเรานะครับถังเก็บถ้าเปรียบเหมือนระบบน้ำนะครับ แปลงจากแสงอาทิตย์นะครับผ่านแผงโซลาร์เซลล์นะครับผ่านตัวควบคุมการชาร์จมาปุ๊บ ลงที่แบตเตอรี่นะครับเก็บไว้นะครับตรงนี้ในกรณีถ้าเราต้องการทำระบบ DC นะครับไฟฟ้ากระแสตรงเราไม่ต้องการแปลงไฟไม่ได้จะต้องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น AC กระแสสลับนะครับเราสามารถมีโหลดที่เป็น ชนิด DC หลอดไฟนะครับสามารถมาต่อผ่านตัว charger ควบคุมการชาร์จได้ตั้งเวลาได้ก็อยู่แต่ละรุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางก็สามารถปรึกษากับ ทีมงานได้นะครับ ถ้าสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่เราจะต่อใช้งานก็เป็น ทีวีวิทยุตู้เย็นเครื่องซักผ้าพวกนี้นะครับก็คือจาก เราจำเป็นต้องผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับทำการแปลงไฟรับไฟจากแบตเตอรี่ครับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงเป็น direct current input ผ่าน charger นะครับผ่านโทษนะครับผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับออกไปเป็นไฟฟ้ากระแส สลับนะครับแล้วก็จ่ายกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็จะเป็น หลักการทำงานนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ที่เราจะสร้างไฟฟ้าใช้เองนะครับ ก็คือระบบเล็กระบบใหญ่ก็คือมีอุปกรณ์ตามนี้ครับ มีแผงโซลาร์เซลล์มี solar charger นะครับ มี แบตเตอรี่ มีอินเวอร์เตอร์นะครับ มี 4 อย่างนี้นะครับ พวกสายไฟ อันนี้ก็สามารถทำงานได้ เล็กกลางใหญ่นะครับ ก็คืออุปกรณ์มีเท่านี้นะครับ ส่วนการออกแบบว่าจะต้องแผงกี่แผง มี solar charger ขนาดกี่แอมป์นะครับ แบตเตอรี่กี่แอมป์อาว อินเวอร์เตอร์ขนาดกี่วัตต์ input เท่าไหร่ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการ ของ การใช้งานนะครับ ก็คือถ้าเราต้องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะ แผงก็จะมาก แบตเตอรี่ก็จะเยอะ อินเวอร์เตอร์ก็จะตัวใหญ่ solar charger ก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้ามาก ก็ผันแปรตามการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำงานของระบบนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะทำเนี่ยก็คือเราต้องรู้จัก ระบบ นะครับการทำงานนะครับ ว่าแผง charger แบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์นะครับ โอเค นั้นเป็นอีกแบบหนึ่งสำหรับแนวนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือมีแนวที่แบบ สำหรับ camping นะครับ ที่มีแบตเตอรี่ในตัว อันนี้ก็คือสะดวกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ว่า ทำโซลาร์เซลล์ใช้เองได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ อันนี้ก็คือจะมี charger และแบตเตอรี่อยู่ในตัวเลย มีช่องทวงชาร์จ USB นะครับ มีสวิตช์ เสียบได้ มี output AC นะครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็คือ แผงรับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ แปลง ส่งเข้ามาที่ตัว solar box นะครับตัวนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะเรียก solar box solar power box นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็สามารถต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ หลอดไฟทีวีวิทยุ ตู้เย็นนะครับ ตรงนี้การต่อใช้งานมีรูปแบบนี้ต้องดูนะครับ เวลาไปต่อใช้งานจริงก็คือแบบบางทีแบบอินเวอร์เตอร์ข้างในมันอาจจะไม่เหมาะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่าง เช่นตู้เย็นอะไรพวกนี้มันกินกระแสมากนะครับ มันอาจจะไม่เหมาะ แต่พวก แล็ปท็อปโน้ตบุ๊กพวกนี้พัดลม พวกนี้กินกระแสไม่เยอะนะครับ ก็ สามารถต่อผ่านไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ที่เป็น Modified Sine Wave Pure Sine Wave ก็ สามารถทำงานได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าข้อควรระวังสำหรับตู้เย็นนะครับ ว่าสามารถ carry load ได้ไหมนะครับ สามารถ ก็ ตอนทำงานมันก็จะกระชากนะครับ ก็ต้องทดสอบก่อนนะครับ ต้องศึกษาคุณสมบัติสเปค ของอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ เพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นอยู่กับโหลด เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ power ของอินเวอร์เตอร์ด้วยกำลังวัตต์นะครับ เราได้เป็น2แบบ2อย่างแล้วนะครับสำหรับ อนาคตนะครับอาจจะทำเป็นได้ถึงขั้นว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเริ่มมีนะครับพวกนี้ก็จะ advance มากขึ้นนะครับก็คือในการทำใช้งานเองนะครับ คือหลายๆท่านก็คืออยากจะแบบมี นะครับก็คือเริ่มมาจากแผงโซลาร์เซลล์มาผ่าน combiner box นะครับอันนี้เป็นระบบใหญ่ขึ้นผ่าน solar charger ชาร์จ ลงแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มาผ่านอินเวอร์เตอร์จ่ายให้กับโหลดอินเวอร์เตอร์สามารถ รองรับ ไฟจาก grid ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับตรงนี้ก็คืออาจจะไม่มีทีนี้ว่าที่สำคัญก็คือว่าท่านอยากจะดูการทำงานของระบบด้วยตรงนี้เหมาะมากนะครับสำหรับท่านที่ว่าแบบติดตั้งไว้ที่ ไกลๆนะครับแต่ว่ามันก็ต้องลงทุนเรื่องสำหรับ อยากจะดู ข้อมูลผ่านมือถือผ่านแอปพลิเคชันนะครับแต่มันก็ต้องมีสัญญาณ Wi-Fi เดี๋ยวนี้ Wi-Fi ก็สามารถทำผ่าน GPRS หรือว่าเป็นกล่องที่ใส่ซิมนะครับแล้วก็จ่ายสัญญาณ Wi-Fi เข้ามาแล้วก็เชื่อมต่อกับ อุปกรณ์เชื่อมต่อกับระบบโซลาร์เซลล์ของเราและเชื่อมลิงก์เข้าหากัน ได้นะครับก็ตรงนี้ก็สามารถ ดูผลการทำงานผ่านมือถือได้แล้วก็สามารถสมมุติว่าไปทำงานอยู่ในไร่หรือพื้นที่ห่างไกลสามารถที่จะ ติด ระบบนะครับเพื่อมอนิเตอร์ดูระบบโซลาร์เซลล์ได้หรือจะเพิ่มกล้องวงจรปิดอย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือตรงนี้มาดูอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือถ้าในกรณีว่าเราทำเองระบบแบบนี้ก็ จะมี ตรงนี้นะครับก็คือถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือ charger ก็จะอยู่ในตัวอินเวอร์เตอร์เลยก็มีแผงโซลาร์เซลล์ผ่าน charger อยู่ในตัวอินเวอร์เตอร์นะครับชาร์จลงแบตเตอรี่ นะครับแล้วก็จ่ายให้กับโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับ ตรงนี้ ก็วันนี้เราได้ไป อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับก็คือค่าขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์มาผ่าน combiner box ผ่าน solar charger นะครับชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ผ่าน อินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้กรณีที่เป็นระบบใหญ่ขึ้นนะครับแต่โอเคสำหรับท่านที่ว่าแบบจะ เริ่มต้นที่จะใช้งานนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเอาไปติดตั้งเองทำเองนะครับก็คือมาเริ่มกันที่ เริ่มต้นนะครับก็คือสมมติว่า อุปกรณ์ถ้าเกิดว่า ยังไม่อยากจะใช้แบตเตอรี่นะเป็น Deep Cycle นะครับจากที่นี้ก็ ยัง สามารถใช้แบตเตอรี่ที่มีอยู่ได้นะครับก็คือตรงนี้ก็คือก็จะ มี option ทางเลือกให้นะครับก็คือสามารถ นำแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ ชุด ที่เป็นประกอบไปแล้วตรงนี้จะประกอบเองก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะ สั่งไปจากที่นี่ก็จะมีโปรโมชั่นให้พิเศษนะครับมี3ตัวเลือกแพ็กเกจอันนี้ก็สอบถามมาที่ได้ Line @sunnergy นะครับ @sunnergy นะครับ ก็ แผงนะครับก็คือสามารถไปเริ่มทำได้ที่ขนาด100วัตต์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการระบบใหญ่กว่านี้สามารถสอบถามมาเพื่อให้ออกแบบนะครับ วันนี้ก็คือใช้3ตัวเลือกแพ็กเกจนะครับก็คือ สามารถที่จะรับฟรีไฟ ติดผนังโซลาร์เซลล์นะครับ Diamond Mini นะครับตัวนี้นะครับก็คือ จนถึงวันที่15นะครับก็สามารถ ที่จะรับฟรีได้เพิ่มนะครับ ไฟติดผนังโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะไป ต่อใช้งานนะครับอันนี้ในชุดนี้เซตนี้นะครับสามารถที่จะต่อ เครื่องใช้ไฟฟ้าหลอดไฟ ทีวีได้พัดลมได้นะครับอันนี้ก็เริ่มใช้งานได้จริงเลยก็คือจะเป็นทำเป็นชุด นอนนาก็ได้นะครับที่ หลายๆท่านที่เอาไปติดตั้งกันใช้งานกันอยู่ในขณะนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับก็ หวังว่านะครับ หลายๆท่านคงจะได้ไอเดียนะครับสำหรับท่านที่ดูในวันนี้หรือว่า มาดู ทีหลังนะครับสำหรับรายละเอียดตรงไหนต้องการข้อมูล เพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับโครงการนี้ที่จะ มาอัปเดต ชุดและก็การติดตั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับถ้ามีคำถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้